เปิดปุ๊บทึบเอ้ย ฮันแน่ฮันแน่ฮัน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง STEEL Play Channel นะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ หูฟังบลูทูธไร้สายนะครับ ราคาถูกมากและก็ฮิตมากเลยนะครับ ตอนนี้นะครับในเว็บของ Shopee นั่นเองนะครับ แล้วก็เว็บไซต์ออนไลน์ทั่วไปนะครับผม ตอนนี้เจ้าตัวนี้นะครับเป็นที่นิยมมากนะครับ ในกลุ่มของผู้ใช้สมาร์ทโฟนที่ต้องการต่อหูฟังแบบไร้สายนั่นเองนะครับ ยุคนี้เป็นยุคแห่งการไร้สายนะครับผม เจ้าตัว i12 TWS ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับผมก็ซื้อมานะครับ ราคาถูกมากเลยนะครับ ไม่ถึงร้อยเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นด้านหลังนั่นเองนะครับผม ด้านหลังเขาก็จะบอกถึง product name นะครับบอกเป็น wireless นะครับ earphone นะครับ earphone นะครับผม เวอร์ชัน5.0 นะครับ ตัวนี้ input ก็เป็น DC 5 โวลต์นะครับ 2.4 แอมป์นะครับ Talking time นะครับ ใช้เวลานะครับ 2-3 ชั่วโมงนะครับผม ก็คือสามารถพูดคุยสื่อสารได้ 2-3 ชั่วโมงนะครับผม Charging time นะครับ ใช้เวลาการชาร์จนะครับ 40 นาทีนะครับผม แบตก็เต็มแล้วนะครับนี้ ใช้เวลาชาร์จแค่ 40 นาที วิธีการชาร์จก็คือก็แค่ใช้สายนะครับ ตัวนี้ หูฟังนะครับ หรือสายชาร์จแบตของเจ้าตัว iPhone เรานี่ครับ เสียบตูดเข้าไปนั่นเลยครับผม เขามีหลายสีมากเลยนะ แต่ผมเนี่ยสั่งสีขาวมานั่นเอง แกะออกมาแล้วครับ ตอนนี้หูฟังของผมนะ ตัวนี้นี่ i12 นั่นเองนะครับผม บึ๊บ นั่นแน่ ออกมาในกล่อง โอ้เขามีสายชาร์จให้ด้วยเนี่ย นี่มีสายชาร์จให้ด้วยนะ แบบนี้เลยนะครับผม นอกจากสายชาร์จแล้วมีอะไรอีก เดี๋ยววางก่อน มีคู่มือให้ด้วยนะครับ คู่มือเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาจีนนั่นเอง ในกล่องก็มีประมาณนี้ใช่ไหม เจ้าตัวนี้นะครับผม นี่ ไฮไลท์ของเรานะตัวนี้ เขาก็จะซีลมาอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องแกะออกเนาะ แกะยังไงล่ะเนี่ย ขอบอกก่อนนะครับ นี่ไม่ได้ใช้เลยนะ เพราะผมต้องการรีวิวแบบสดๆนั่นเองนะ แกะไงนี่ เมื่อแกะมาแล้วนะครับจะเป็นแบบนี้เนาะ body เขานะครับ เป็นพลาสติกนั่นเอง ในตุ่มๆอะไรไม่รู้ อ๋อ ตุ่มเปิดปิด อันนี้ก็เป็นรูเสียบสายชาร์จแบตนั่นเองนะครับ เปิดดูสิ ว้าว นี่คือหูฟังนั่นเอง เดี๋ยวลองเอาออกดูสิ เฮ้ย เอาออกมามีไฟอ่ะ เวิบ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  เฮ้ยมีไฟ2อันเลย สวยจัง แต่ก็ยังงงๆอยู่ว่าใช้ยังไง <laughs> นี่ด้านในกล่องนะครับ เป็นแบบนี้นะครับผม ก็จะมีขามาเป็นทองเหลืองนะ อยู่ข้างในใช่ไหมไว้ชาร์จแบตของเขาอะนะ เฮ้ยปิดเลยเฉยตกใจ คนไม่เคยใช้อ่ะ <laughs> อ้าว อันนี้ก็คือ ด้านหลังเขานั่นเองนะครับนี่เห็นไหม ตัว รูชาร์จแบตนั่นเอง นี่ก็คือ หูฟังของเขานั่นเอง เดี๋ยวหมุนให้ดู เป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวมาต่อโทรศัพท์กันดูดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไง มาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อเจ้าตัว i12 นะครับ กับเจ้าตัว iPhone กันนะ ผมจะใช้ iPhone 8 Plus นะครับในการเชื่อมต่ออันดับแรกนะครับ ก็เข้าไปที่ การตั้งค่านะครับผม เสร็จแล้วนะครับ ก็ไปเลือกที่ Bluetooth นะครับผมตอนนี้เราเลือก Bluetooth ไปแล้วนะเดี๋ยวผมก็จะเปิดเจ้าตัวนี้หูฟังนะครับ กดตรงนี้ก่อนนะทีหนึ่ง ไฟเปิดแล้วนะครับผม ไอ้สีแดงๆนี่ก็คือว่า มันกำลังชาร์จแบตหูฟังอยู่นะครับ เห็นไหมเห็นสีแดงๆไหม สีแดงๆนี่คือกำลังชาร์จแบตหูฟังนะถ้าเกิดแบตหูฟังมันเต็มนะครับ มันก็จะกลายเป็นสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ ในหูฟัง แล้วก็จะถอดออก นะครับผม เดี๋ยวมาดูเอฟเฟกต์กันนะครับ ผมจะถอดหูฟังออกมานะมาวาง ชิงดิง เห็นไหมเห็นไหม นี่ครับ เจ้าบลูทูธนะครับของ iPhone นะ มันก็จะ connect กับเจ้าตัวหูฟังตัวนี้นะครับ แบบอัตโนมัติเลยนะครับผม มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะ ผมจะกดเชื่อมต่อนะครับ หูฟังนะครับก็มีแบตนะครับ ตอนนี้อยู่ 90% นะ แล้วก็เจ้าตัวชาร์จนะ ตัวกล่องเก็บตัวนี้ ก็มีอยู่ 100% นะครับเสร็จแล้วก็กดปุ่มเสร็จไป ปุ๊บ แค่นี้เองนะครับผม การเชื่อมต่อก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเพลงกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะจากหูฟัง เดี๋ยวเรามาฟังเพลงกันนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่หูฟังนะ สองข้างครับเข้าไป ตอนนี้เพลงเล่นแล้วนะครับ คุณภาพของเบสนะ ถ้าเต็ม 10 ถ้าเต็ม 10 นะครับ เบสนะ ผมให้อยู่ที่ ประมาณ 6 ส่วนเสียงแจ็คนะ ถ้าเต็ม 10 นะ ผมให้อยู่ที่ 8 ฟังได้ ฟังได้เลื่อนหูอยู่ครับ ผมแตะปุ๊บหยุด แตะปุ๊บ เล่น แตะปุ๊บ ปุ๊บ หยุดใช่ไหมแตะอีกทีนึงนะ ปุ๊บ เล่น แตะปุ๊บทีนึง หยุด แตะปุ๊บ มันต้องแตะให้โดนเซ็นเซอร์วันเถอะ บางครั้งแตะไม่โดนเซ็นเซอร์มันก็ไม่หยุด หยุดละสองทีสิตึ๊กตึ๊ก ก็ประมาณนี้นะครับเซ็นเซอร์ก็เหมือนจะต้องหาจุดของเขาให้เจอก่อนนะ ผมว่าก็โอเคอยู่เพราะว่าผมก็จะซื้อมาเอาไว้ เหมือนว่าฟังเพลงนะครับ delay ของภาพกับหูฟังนะ ไม่ถึง1วิอ่ะ ไม่ถึง1วิ นะครับความ delay ของเสียงนะ แต่ถ้าเกิดแบบ ส่วนใหญ่เวลาผมดูเวลาผมฟังเพลงผมก็ไม่ค่อยได้ดูภาพนะ ผมก็จะปิดเปิดไว้แล้วก็ฟังนั่งฟังส่วนใหญ่ไว้ฟังตอนขับรถอะไรพวกนี้ครับก็จะฟังไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย สำหรับวิธีชาร์จแบตนะครับผม เนี่ยเราก็เสียบเข้าไปเลยนะครับนี่อันนี้ผมใช้สายของ iPhone นะสายยาวอ่ะเราเสียบเข้าไปเลยครับ ไฟมันก็จะกระพริบแบบนี้สถานะของการชาร์จแบตนะ มันก็ชาร์จตัวในให้ด้วย เห็นนะเป็นสีแดงๆแบบนี้เลย นี่ครับถ้าเกิดชาร์จแบตจะขึ้นแบบนี้นะ